นิวการพูดโกหกเป็นเรื่องไม่ดีนะลูก
หนูนิวหนูไม่ได้โกหกหนูบอกพี่เขา
ดูนะ
<laughs> ตอบยังไงดี
เป็นถ้าไม่โกหกก็ต้องพูดเลย
พี่ซี
น่ารักเขาไม่โกหกอยู่
ฮะ
เออถูก
อะไรครับ
แล้ว
ต้องหนูนิวน่ารักปะ
อ่ะเป็นยังไงบ้างกับซีรีส์เรื่องนี้เราซ้อมวิ่งไว้แค่ไหน
ผมซ้อมวิ่งระยะสั้นครับ
เออ
อืม
ระยะระยะลาบด้วยไม่ขึ้นลง
เออเออ
แต่ในเรื่องอาจจะต้องวิ่งขึ้นลงเยอะครับ
กิ้งเลย
เออ มันน่ามันน่าจะเป็นซีรีส์ที่เหนื่อยที่สุดตั้งแต่เคยถ่ายมาถูกไหม
ก
จริงๆผมว่า
็
อืม
อืมอ่ะอ่ะเฮียเอาเมื่อกี้เฮียเริ่มแล้วอ่ะเฮียก่อนเฮียก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะหนูหนูหนู เฮียเริ่มแล้วเฮียลืมละ
เอ้า
เออ
อ่ะหนู
ครับก็แล้วอ่ะเมื่อกี้หนูจะพูดอะไรนะ
เออ เออ
<laughs> อ๋อก็เรื่องนี้จริงๆรู้สึกว่าซีรีส์เล่นเล่นซีรีส์เรื่องไหนก็เหนื่อยหมดเลยครับแต่ว่าเรื่อง
เออ
อืม
นี้อาจจะมีเรื่อง ความเหนื่อยด้านแบบ การขยับตัวเยอะเหมือนกันครับเพราะว่ามีวิ่งด้วยแล้วก็มีแบบอาจจะต้องมี
อืม อืม
ฟาดฟันกันบ้างครับใช่จะเป็นเรื่องนี้ที่เหนื่อยเพิ่มขึ้นมาครับ
อ่า อ่าหนูต้องแบบไปฟิตร่างกายให้วิ่งแบบ เราจะได้วิ่งได้นานๆอะไรอย่างงี้ไหม
ก็เหมือนเดิมแบบพี่
<laughs> ก็ถ้าเป็นผมผมไม่ฟีดครับ
อ่า
เพราะว่าเราจะเก็บ
เพราะว่ามีเฮียวิ่ง
ก็ เรามีเพื่อนวิ่งด้วยให้เพื่อนวิ่งไปครับเราก็ถ้าเรายอมเราก็เป็นซอมบี้แค่นั้นเอง
อ่า ไม่แต่ในบทไงลูกในบทเขาไม่ให้นักแสดงคิดไงเปล่าเขาก็ถ้าเราวิ่งเราก็ต้องวิ่งไงลูก
โอเค ของผมไม่ฟีดครับเพราะว่า
เออ
เวลาเวลาที่เราวิ่งในซีนมันจะมีความเหนื่อยครับถ้าเกิดว่าเราฟิตไปก่อนความเหนื่อยนั้นจะหายไปเราจะดูแข็งแรงเกินครับ
อืม อ่า เออ อ๋ออ๋อมันจะดูแข็งแรงเกินตัว
ไม่
อ๋อมันจะดูไม่จริง
ละคร
มันจะไม่จริงครับ
ไม่แล้วหนูไม่คิดว่าถ้าหนูไม่ฟิตมาก่อนละ
อ๋อ
เพื่อที่ร่วมวิ่ง
ถึงเวลา หนูว่าวิ่งไม่ได้อะ
เออ
แล้ววิ่งไม่ไหวแล้วโดนกิน
ก็โดนกินเลย
เออไม่ก็อาจอาจอาจจะให้ซอมบี้วิ่ง
ก็คือก็คือ
slow หน่อย
อ่าอ่า
ถูกไหม ได้ปะได้ปะ
ใช้ระยะภาพช่วย
ก็คือมาห้าคิวมาคิวแรกไม่มีคิวสุดท้ายแล้ว
ใช้ภาพช่วย
เออ
เอออ่ะแล้วของพี่
เออ
เปลี่ยนบทเอง
อ่ะของพี่ซีเตรียมตัวยังไงบ้าง
เออ
ครับผมก็โอ้โหเวิร์กช็อปกันเมามันมากครับผมเราก็มี
เออ
acting coach แบบว่าแบบเฉพาะทางมาด้วยการเคลื่อนไหวหรือว่าด้วยความรู้สึกของตัวละครครับผมบอกเลยว่าเรื่องนี้ไม่ได้มีแค่วิ่งหนีซอมบี้ครับมันมีอะไรหลายรสชาติมากแล้วก็บทแต่ละตัวละครเนี่ยมันลึกซึ้งมากครับผมซึ่งส่วนตัวที่เรารู้สึกว่ามันจะเหนื่อยเพราะว่าสถานการณ์มากกว่าเพราะว่า
อืม อืม
แค่เราอยู่ตึกอยู่สมมติอยู่มหาลัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีซอมบี้อย่างเงี้ยเราก็ต้องอยู่ในจิตสภาพนั้นตลอดเวลาถึงเราจะไม่มีบทพูดหรืออะไรหรือกล้องไม่แพนเราก็ต้องอยู่ในสภาวะนั้นตลอดเวลามันน่าจะเหนื่อยตรงนั้น
อืม อืมอืมอย่างเมื่อกี้พี่เวียพี่ป๊อกเขาบอกว่าพร้อมเต็มที่เลยเขาแบบเซอร์ไพรส์มากที่ได้ร่วมงานกับแบบ
โอ้เซอร์ไพรส์
น้องๆ
ผมก็
มาก
อะไรอย่างงี้
เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับรู้สึกว่าน่าจะเซอร์ไพรส์มากกว่าที่
อืม
<laughs> พี่เวียพี่ป๊อกอาชาว
ใช่
เออ
ด้วยครับ เพราะว่าเราก็ผมยัง คิดว่าตัวเองเป็นนักแสดงหน้าใหม่อยู่ครับ
อ่า
เพราะว่าเพิ่งเล่นมาไม่กี่เรื่องเองครับ แล้วก็เรื่องนี้ก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงโหแนวหน้าของประเทศเลยระดับต้นๆเลยครับ
ค่ะ อืม
ก็ดีใจครับ แล้วเมื่อกี้ตอนที่บวงสรวงอยู่ได้คุยกับพี่ป๊อปพี่เวนิดหน่อยครับ รู้สึกว่าพี่ๆเขาใจดีจังเลยครับใช่พี่ๆเขาน่ารักมากเลย
เออ ใช่เขาบอกว่าให้หนูถามเขาได้เลยว่าถ้าหนูติดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแอบกลัวโดนดุเหมือนกันครับ <laughs> ใน
กังวลใครกังวลใคร
ในกอง
กังวลใคร
ใครล่ะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าพี่เขาดุหรือเปล่าตอนทำงานครับ
ไม่ดูพี่เขาน่ารักใช่
ไม่ดุใช่ไหมครับ
ใช่ พี่เขาน่ารักหนูปรึกษาได้เลยถามพี่ซีดิพี่ซีไปร่วมงานกับต่างค่ายเยอะเลยใช่ไหม
ส่งพี่เวียกับพี่ป๊อกยังครับผมแต่แต่รู้สึกว่ารู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับผมเวลาใน
อ่า เออ
part การทำงานของแต่ละคนก็จะแบบตั้งใจทำงานก็จะมี
อืม
feel ในการทำงานของแต่ละคนแต่รู้สึกว่า
อืม
ท้าทายแล้วก็รู้สึกว่าได้ร่วมงานด้วยแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วครับผม
อ่า
จริงๆพี่ซีกังวลมะ
กังวล
กังวลพี่พี่เวียหรือพี่ป๊อกเพราะด้วยความที่เขาเป็นนักแสดง
ผมกังวลนะเพราะจริงเพราะว่าเราเจอนักแสดงแบบว่ารุ่นใหญ่มาเยอะมากซึ่งพี่เวียพี่ป๊อกแบบว่าโอ้โหเป็นแบบตำนาน legend เลยก็ได้ครับผมเรารู้สึกว่าการที่เขาจะรับเล่นสักเรื่องหนึ่งเมื่อกี้ที่เขาพูดในวงว่า
อืม
เพราะว่าบทมันน่าสนใจจริงๆเขาเลยรับแล้วก็รู้สึกว่าบทมันมีอะไรที่รู้สึกว่าเขาอยากจะเล่น
อืม
และสิ่งนั้นก็รู้สึกว่ากดดันเหมือนกันเราก็อยากทำให้ออกมาให้ดีแล้วก็
อืม
ทำให้เต็มที่เหมือนกันครับผม
อืมอืม
อืม จะได้เริ่มถ่ายทำเมื่อไหร่อ่ะ
เดือนนี้แล้วครับเดือนนี้แล้วครับผม
เริ่มเดือนนี้ครับ
เออ
ใช่
ใช่อีกไม่อีกไม่นานก็เริ่มแล้วครับภายในเดือนนี้เลย
อืม ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับอยากรู้ว่าคิวแรกจะเป็นยังไง
อืม อ่า
แสดงว่าซีรีส์คู่ของเราเสร็จไปแล้ว
จริง
อ๋อซีรีส์คู่ซีรีส์คู่ยังครับซีรีส์คู่จะเป็นหลังจากซีรีส์คู่จะเป็นหลังจากเรื่องนี้
เออ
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 ใช่
มันเลื่อนอีกแล้วเหรอหรือว่าไง
ก็เอาอันนี้ก่อน
อ๋อจริงๆวางแผนไว้ว่าถ่ายปีหน้าตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
ใช่เดี๋ยวปีหน้าจะเริ่มถ่ายซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอครับ
เออ
ส่วน ZOMVIVOR จะถ่ายก่อน
เออ
ใช่จริงๆเราก็วางแผนแล้วแล้วก็เต็มตัว ครับผมเพราะว่าอยากได้แบบว่าบทที่ดีที่สุดแล้วก็แบบ process การซ้อมการเวิร์กช็อปมันต้องเยอะมากขึ้นครับผมใช่
อืม
อยากให้ออกมาดีที่สุดอย่างที่ทุกคนบอกเลยว่าไม่ต้องรีบเราจะค่อยๆประดิษฐ์และทำสิ่งนั้นออกมาให้เป็นแบบ
เออ
masterpiece มากที่สุดนี่
นี่
ฮะ
คำคมวันนี้
เออ เอออ่ะ
คำคมวันนี้
เออยังไงนะ
ครับ
ถ้าไม่หนีก็ตาย
มีคำคมอีก เออถ้าไม่หนีก็ตายมันเปลี่ยนแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้นิงพูดอีกอย่าง
อะไรนะ
<laughs> เหรอ เมื่อกี้พูดอย่างเหรอ
เมื่อกี้นิงพูดอีกแบบหนึ่ง
พูด
เออ
พี่นิ้งเมื่อกี้พี่นิ้งพูดอะไรสักอย่างยาวมากแต่คมมากแต่จำไม่ได้แล้วครับ
เออ แต่เฮียเปลี่ยนเป็น
ถ้าไม่หนีก็ตายครับ
เออ
ใช่
งั้นเราเอาเป็นสโลแกนนี้เลย
ถ้าอยากรอดก็วิ่ง
อ่ะเปลี่ยนอีกแล้วเออ
<laughs> อารวมกันถ้าอยากรอดก็วิ่ง
ไม่เป็นไรฝากแฟนๆคอมเมนต์เข้ามาอยากได้แบบไหน
เอออยากได้แบบไหนให้ตอบตรงนี้ได้เลยเออนะอ่ะ
อยากได้แบบไหน
เออ
อีกเรื่องหนึ่งนุนิวปล่อยเพลงชื่อมาแล้ว
ใช่ครับ
เอ๊ะเออ
เอ๊ะวันนี้พูดได้แล้วครั้งก่อน spoil ครั้งก่อน
เอ๊ะ
spoil แต่ถ้าแล้วมันแบบ
เออ
มันคันปากมากเลยมันอยู่
มันอยากพูด
อยู่แบบมันอยากจะเอ๊ะ
เออ เออ
ออกมาแบบนี้ครับแต่วันนี้เอ๊ะได้แล้วปล่อย
เออ แล้ววันนี้หนูเลยจะร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อน
เอ๊ะ
เออเออ
เหมือนจะดูจากปากเฮียแล้วตอบคำต่อไปอ่ะ
เมื่อกี้เฮียกำลังจะพูดแล้วนะ
ผมร้องให้ฟังก็ได้เอ
เออ เฮียไม่ได้เพลง เขายังไม่ปล่อย
E X X
เพลงเขายังไม่ปล่อย
เนี่ยบอกว่า เนี่ยบอกเอ อี เอ็ก เอ
เอ้ยเอ้ยไม่ได้นั่งไก่
อันนั้นไก่
เป็นไก่
นั่งไก่
แต่จะบอกว่าเอ๊ะในเพลงก็เป็นโน้ตนี้เลยครับ
เออ เออ
เอ๊ะ
อีเอเอ
เอ๊ะไม่เอ๊ะ ไม่มีเอ๊ะครับเลย
<laughs> เออเออ หนูหนูเล่าให้ฟังได้ไหมเรื่องราวมันเกี่ยวกับ
เฮียขอโทษเฮียขอโทษ
ทำไมต้องเอ๊ะ
ยังไงเพลงนี้อะไรเงี้ย
คอนเซปต์ที่ปล่อยไปแบบมีทั้งรูปแล้วก็วิดีโอแล้วทุกคนจะสังเกตว่ามันเป็นสีชมพูหมดเลยครับก็เพลงนี้เป็นแบบคอนเซปต์น่ารักน่ารักมากๆเลยครับเป็น
อืม เออ เออ
feel เหมือนแบบ spoil ว่าเกี่ยวกับความรักครับ
อ่า
ใช่เป็นความรักที่ น่ารัก
เออ
เป็นเพลงที่ทุกคนสามารถเปิดฟังได้แบบ เพื่อ set mood ในตอนเช้าได้เลยครับถ้าสมมติอยากให้เช้าวันนั้นเป็นวันที่สดใส
อ่าฮะ เออ
ก็เปิด
อุ้ยดีอ่ะ
เปิดฟังเพลงนี้ก่อนครับหรือเผื่อ
เออเออเออ
เออ
ทุกคนระหว่างวันทุกคนอาจจะแบบไปเอ๊ะ
เอ๊ะ เออ
เซตโดยไม่ต้องใช้ mood เนาะ
เออเอ๊ะ
ไปเอ๊ะ <laughs> ไปเอ๊ะในระหว่างวันได้เออแต่เพลงนี้มีประโยคที่รู้สึกว่า
เออ เออ
พี่แทนได้แบบจริงๆดีใจที่พี่แทนลิปตา
อืม
มาแต่งให้เลยครับแล้วก็มา
อืม
featuring ด้วยนิดหน่อยด้วยครับใช่พี่แทนแต่งเพลงแบบ รู้สึกว่าจำง่ายมากๆเลยแล้วก็มีบางประโยคที่
เออ
รู้สึกว่า
เอ๊ะ
มันแบบมันเอ๊ะ
เดี๋ยวคำว่าเอ๊ะจะหลอนกับหัวทุกคนอีกนาน
เออ เออ เออแต่ยังบอกตอนนี้ไม่ได้
ยังบอกไม่ได้ครับ
ยังบอกไม่ได้แล้วเฮียมีโอกาสได้ฟังยังคะ
ผมฟังเรียบร้อยแล้วครับผม
โอ้ยเราไม่เป็นคนคนแรกเลยเหรอ
ผมบอกเลย
เป็นเจ้าของค่าย
อันนี้พูดได้แหละ
เป็นเจ้าของค่าย
เฮียเป็นคนคนแรกเลยเหรอ
อันเพลงนี้ไม่ได้เป็นคนแรกครับผม
เออ
แต่ผมอยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้นครับ
อุ๊ย
ที่มาของคำว่าเอ๊ะเหรอ
ที่มาเขาว่าเอ๊ะ
อุ๊ยเพราะว่านุนิวปูไว้ว่าจะเป็นความรักแล้วเละเลยเหรอ
มันมีอะไรที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นครับทุกคน
เอ๊ะยังไม่เละครับ
เออเอ๊ะ
เอ๊ะยังไม่เละ
เมื่อกี้
โซพันน่ะ
เมื่อกี้พี่สมมติว่า
พี่ตื่นเช้าลิ้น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 พัน
เอ๊ะ
เออเอ๊ะเอ๊ะ
ครับ
เฮียเล่นถูก
เอายังไงต่อนะครับ
ฮะ
เฮียว่าไงนะเฮียว่าไงนะเมื่อกี้
เฮียบอกว่ามีเซอร์ไพรส์มากกว่านั้นแน่นอนยิ่งกว่าที่ทุกคนคิด
เออ อ่า เออ
เอ็มวี น่ารักมากเลยครับ
เฮียได้เป็นพระเอกไหม
ไม่บอกครับ
เล่น
เอ๊ะอ้าวอ้าวอ้าว
ไม่ได้บอก ไม่ได้เตี๋ยวกันเลยอันเนี้ย
คนนึงไม่รู้คนนึงไม่บอกคนนึงไม่ใช่
ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
ไม่ใช่เฮียครับแต่ว่าน่ารัก
ไม่ใช่เฮีย
หนูเล่นเป็นพระเอกเองเล่นกับตัวเองก็ได้เพราะ
มาก
อ่า
หนูก็รอนี่ ร้องแล้วก็เล่นกับตัวเองไง
ไม่เอาเหงาครับต้องมีคนเล่นเป็นเพื่อนมีคนเล่นเป็นเพื่อนครับ
เออ เออ มีคนเล่นเป็นเพื่อน
ใช่
ทำไมถึงไม่ให้เฮียมาเล่น
เออจริงๆอยากให้เขาเล่นเป็นพระเอกสักหนึ่งเรื่องไหมใน เอ็ม วี
เออผมไม่เคยคิดเลยนะเรื่องเนี้ย
เพราะเราไม่เขาออกมาหลายซิงเกิลไม่มี
อืม
สามแสนมาหนู
เลยนะ
ค่าตัวแพงหรือเปล่า
สามแสน
พี่ซีฟรีได้ไหม
พี่หรอ
ฟรีให้น้อง
เราเป็นเจ้าของค่ายนะเราก็
ก็ต้องมีอะไรแลกครับ
เออ
ถ้าไม่ได้เงินก็ต้องได้อย่างอื่น
อ่ะ อ่ะหนูมาหนูจะอะไรแรกเฮียดี
ไม่เอาหัวหมูที่หนูถือมาไม่เอา
หัวหมูหนูเอาหัวหมูกลับบ้านเหรอวันเนี้ยลูก
กลัวโม เมื่อกี้ถือมาแต่ยังไม่ได้
หนักหนัก
ประเด็นเปลี่ยนเลยนะต่อไปแป๊บนึงพี่ขอถามเอาหัวหมูไปทำอะไรอ่ะ
เอากลับ
เฮียมองหน้าไม่ออกเลยว่าหน้าหนูอยู่ตรงไหน
โยนให้แฟนคลับเหรอ
อันนี้ยาวไปยาวไปยาวไปยาว
อะ
เมื่อกี้แบบตอนที่เขาแจกกันผมก็
เออ
อาหยิบหัวหมูมาแล้วอ่ะ
เออหนูหยิบผลไม้ไม่ทัน
ไม่แล้วหยิบมาทำไมเป็นอื่นสับปะรดไข่
ก็ยังไม่เคยเห็นใครหยิบหัวหมูก็เลยลองหยิบดูครับแล้วก็หยิบหิ้วมาให้แต่
อ๋อหนูก็เลยลองหยิบหัวหมูดู
เอ๊ะเลยอันนี้งงจริง
ไม่ได้ให้หรอกครับเพราะว่าไม่น่าจะมีคนแบกกลับ
น่ารักดีน่ารักดี
อ่า
หนักด้วย
เออ
ก็เลยเอ๊ะแฟนคลับก็เอ๊ะ
เอ๊ะก็เลยไปซื้อเพลง
ถือมาทำไม
เออแล้วหนูก็เลยจะเอาหัวหมูให้เฮียเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมาเล่น เอ็มวี
นี่เอาไหมเดี๋ยวหนูไปหยิบให้
เอาหัวหนูดีกว่าตอนเนี้ย
จริงๆจริงๆนุนิวอยากให้เขามาเล่น เอ็ม วี บ้างไหม
เออ
ก็ จริงๆ แล้วแต่เฮียแหละครับโอ้ยแต่เฮีย
เอ
ยากยาก
ได้หมด
อ่า
นี่เป็นคนชอบเล่นเป็นเล่น เอ็ม วี อยู่แล้วครับผมถ้ามีโอกาส
เออ
ติดต่อมาได้เลยครับผม
ติดต่อก็อยู่ด้วยตรงนี้แล้วติดต่ออะไรพี่
ก็บอกเขาที่เขาบอกอะไรหรอ
พี่ซีติดต่ออะไรอยู่ข้าง
อ๋ออยู่ ไม่เผื่อมีใครใกล้นอกดูอยู่ก็สามารถติดต่อได้แต่หนูว่าขอสักเพลงหนึ่งก็ได้
ๆอ๋อไม่แต่มาเล่นให้น้อง
อ่
เอ
อ้
า
เพ
าว
อ
ลงที่สี่ห้าได้เอาเพลงที่สิบก็ได้วันเกิดเฮีย
หรือว่ามันต้องเป็นเพลงรักแค่ไหนมันถึงจะต้องให้เขามาเล่น
เออ
อาจจะเป็นเพลงตลกก็ได้ครับ <laughs> เราจะเล่น
เออ
หน้าเฮียตลกเหรอ
ไม่เราเล่น
เฮ้ย
เพลงตลกด้วยกัน แต่แบบจริงๆก็อยากให้เฮียมาเล่นด้วยเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเพลงไหนเหมือนกัน
เออ อ่าแต่เอ๊ะไม่ทันละ
แต่เอไม่ทันครับ
ไม่ทันละ
แสดงว่านุนิวคือ
เอ๊ะผมไม่ไหวครับผมดูจาก เอ็ม วี แล้วแบบอื้อหือ
เราดู เอ็ม วี เราด้วยเหรออุ้ยเราเป็นคนทำคนแรกจริงๆของจริงเราเนี่ยพี่ซี
อ๋อผมอยู่ในก็ผมบอกว่าผมอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น
เฮ้ยแล้ววันนั้นเราไปทำไมทั้งที่เราก็ไม่ได้ไปเป็นพระเอกเราไปเฝ้าน้องหรือว่าไง
เออวันที่ถ่ายวันที่ถ่ายแหละ ไปไปแต่งหน้า
ออกไปแต่งหน้าที่กอง
แต่เห็นแต่เห็นนะแต่เห็น
เออ
จริงๆถ้าเอาเขามาเป็นพระเอก เอ็ม วี สู้ค่าตัวเขาไหวไหม
ฟรีผมฟรีฮะ
อ่าออกปากแล้วนะอยู่ในยูทูบนะ
เออเอาพูดแล้ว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 
ฟรีผมฟรีจริง
เออ
ฟรีจริงแต่ก็แล้วแต่หนูจะให้
หนูนิวได้ยินแล้วจีบเลย
แต่จริงๆผมไม่ได้เป็นคนจ่ายอยู่แล้ว
<laughs> เออจริง แต่หนูจะจ่ายก็ได้ไง
แต่ถ้า แต่จ่ายได้อยู่แล้วถ้าเฮียครับ
อ่า
เพราะว่าผมให้ไปผมก็เอากลับมาอยู่ดีครับ
อ่า
เฮียก็
เหมือนแลกคืนอ่ะเหมือนซื้อแหวนให้อย่างเงี้ยซื้อแหวนคืนกลับมา
เออ
แล้วคิดในใจโอ้คุ้มละเฮีย
เออ เออเอาฝากเพลงหน่อยจะจะได้ชมจะได้
นะ
จะเอะกันแหละ
ฟังกันละ
ครับก็ขอฝากเพลงเอ๊ะด้วยนะครับปล่อยชื่อเพลงมาแล้วเรียบร้อยครับก็ได้พี่แทนลิปตามาแต่งเพลงให้แล้วก็ featuring ด้วยนิดหน่อยครับใช่ก็อยากให้ทุกคนรอฟังนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้อีกหลายๆวันเลยก็จะค่อยทยอยทยอยปล่อยคอนเซปต์แต่ละคอนเซปต์มาครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีปล่อย
อืม
teaser ด้วยเล็กน้อยครับแล้วเดี๋ยววันที่สิบสามธันวาคมนี้ตอนหกโมงเย็นรอฟังพร้อมกันครับทาง ดี เอ็ม ดี Music
อ่า
กับเพลง
เพลง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เออโอเค
ขอบคุณครับขอบคุณ
ถ่ายรูปจ้า
ขอบคุณครับ
ครับ ร้อนไหมฮะร้อนไหมฮะอยู่กันนานมาก
โอ้ยขอบขอบคุณที่อยู่รอมากๆเลยครับตากแดดทุกคนเลย
ขอบคุณมากเลยฮะ อย่าหลับ